เตาโบราณ
นี่นึ่งให้มันสุก
ใส่พูนนี้เลย
หนักเลยเนอะหนักเลยเนอะหนัก
นักขนาดเลย
อ๋อใส่แบบนี้เลยพ่อ
เรียงสวยงามมาก
ลองนะครับหนักนะครับหอมหวานครับ นี่ครับนี่คือวิวของบ้านป่าป่านะครับ แล้วก็เห็นชาวบ้านกำลังดักกวางเลยนะดุ้งกวางข้างบนนู่นนะ
แม่นก่อนไทยแน่แม่นแล้วเนาะ
น่าใช่แล้วครับดักดุ้งกวาง
สวัสดีเจ้าแม่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แอลเนี่ยนะครับ
วิธีทำเมี่ยงนะคะ
การทำเมี่ยงนะครับ
อีกหมู่บ้านหนึ่งนะพี่เบียร์
ได้เลยครับ สวัสดีครับ
เพื่อนสาวน้องทีน่าป้าปีไปดูทำเมี่ยงกำ
โอ้สาวสวยจังเลยครับไป
สูงนะเนี่ย
โอ้ตัวสูงมากเลยสาวบ้านนี้
สาวบ้านนี่งามงาม
ครับ
แม่ไปเก็บเมี่ยงกี่โมงแล้วเจ้า
ไปเมื่อ7 โมงปลายแล้วเจ้า
พี่เบียร์ โอ้อันนั้นนึ่งเรียบร้อยแล้วเนาะ
นี่เรียบร้อยแล้วนึ่งเรียบร้อย
ที่กำลังจะนึ่งก็มีปัดโทษเบียร์เนี่ย
ครับ โอ้นี่เตาโบราณเลยอะ
เตาโบราณ
เตาโบราณที่เคยเห็นนะ
ว้าว ดูของพ่อ สวยมาก เมียงที่แม่โอ้ทำนักเลยกับแม่
เจ้า
ไปส่งตังหลุมเนาะ
เจ้า
ว้าวกำลังจะนึ่งแหมหลอมแล้วเจ้า อ่ะไปที่ ตายอย่างท่านน่ะ ว้าวโบราณเลยนะ
บ้านโบราณ
บ้านโบราณแม่ นี่ไปเก็บมามัดอีเลยป๊าดป๊ ในที่ตื่นเต้นก่อน
อ่ะ
มาดูนี่ เตาโบราณ
ชอบเตานี้มากเลยเนาะ อันนี้คือ
ขุดลงไปขี้ดินเลยเนาะ
ทำกันแบบดั้งเดิมเลยนะครับ
ดั้งเดิมจริงๆเลยอะสวัสดีเจ้าคุณยาย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะปอกกำลังจะสาธิตวิธีนึ่ง
เหมือนกับเขาไปแม่ลายนะเนาะ ก็แม่กำปองเนาะ
เจ้า เก็บกันมาเจ้าเลยนะ
กำลองหมันทุกคนผมได้ละ ขนาดนี้
ว้าว กำใหญ่เลยนะพี่เบียร์
เจ้า นี่เขาผิดเขาตำนานละ
ตำนานเลย
ตำนานละ
นี่ที่นาลองกลับสองอันนี้มาเหรอฟ้าทิโท กำใหญ่เต้ใหญ่ว่า ปล่อยจะนึ่งมันก็นึ่งหำหลอมมันก็
นี่นึ่งให้มันสุกอ่ะ
ว้าว
นึ่ง
ใส่ทานก่อนเนาะ กำใหญ่เตะใหญ่หวานเนาะน้องเนาะ เดี๋ยวดูปอสาธิตวิธีการนึ่ง
เพิ่นว่า ส่วนชามักชา
มาแล้วมาแล้วที่แม่เจอปอใส่
ที่มันก็มาจากชานั่นนะ
จ้ะ ฮ่า <laughs> มอนึ่งปอ <laughs> โบราณตั้งแต่กี่ปีแล้วนี่มอนี่
โอ
ไห
้
ธรรมศาสตร์100 ปีถึงก็
โอ้บ่ถึงก็ฮะ
10ก็หลายสิบปี
ประมาณ30กว่าปี
ว้าวที่น่าเจอปอใส่
ประมาณ30กว่า
อ๋อใส่เข้าไปเลยอ่ะน้องลองอันนี้สองมัดนี่ เอาเรียงกันเลย
ครับครับครับ เอานอกไปโคใส่บ่
เจ้า
นิ้วมาใส่เลย
ช่วยกัน
นอกว่าใส่เฮ
อ๋อเอาเรียงกันอีเนาะปะเนาะได้กำนักดีตา
จะ เล็กกำนัก
เห็นปะ
หันก็มัน
ทำเป็นไหม
ทำเป็นไหมวะปอวะ
เดี๋ยวกันดู
ต่อ เฮ็ดกันกี่คนนี่ปอ
โอ้หลายเฮ้ยหลายหลาย
หลายคนเจอกันเนาะ ทำเยอะขนาดเลยอะ โจกดีขนาดได้มาปะมาหันเนาะ นึ่งทีละเยอะมากเลยเจ้ากูเตือนี่หายเดียวสองหายละ
ที่สาม
สามไห ใส่ไปเรื่อยๆนะมาที่มาช่วยแล้วพักก่อน
เตรียมเอาทับที่ได้ก็ทับเรียงไปเลย
เจ้าทับได้เลย
พี่หน่าลองดู
ลองดูนะ
แม่จะเก็บเพื่อ
ไปนิ้ว
ใจ
ช่วยกันช่วยกัน
เรียงข้างเนี่ย
สาวๆช่วยกัน พี่น่าเคยหันไหใหญ่อีกเหรอ
เจ้า
เคยหันอยู่เนาะบ้านมีอยู่เนาะน้ำกง
มาหูเนอะ
เคยหาเนี่ยไงหนาก็บัว
แม่นแม่น
เคยหันตีเนี้ย
บ้านนี้น่ะมานอนในมัน
อ๋อแมนกำลังปิกไปเนาะ
เจ้า
ลากเอาลูกเขืองมาเอาคนเดียวอะพอฮะ
เออขอแล้วอันนี้ลุงนกขอไปครับ
อ๋อ
ไปฮับน้องเจ้า
แต่กูเตือเอารถมา
ไม่มากจะไปครับ
ใส่เนื้อเต็มเลยกระบอก
ใส่เต็มเลยอ่ะ ตอนนี้เขาก็ทับ
เต็มเลย ปัดโทษได้หลายโลเลยค่ะ ไอ้บอยก็มาเอาผมใจกะ หลายเจ้า
เอาเหยมาเนี่ยไปส่งคนเดียวครับ
ส่งคนเดียวรถไปเอง เพิ่นก็กินเมี่ยงกันอยู่เนาะคนเฒ่าสมัยนี้เนาะ
ก็น่าคือว่ามันมีนะ
ก็ยังขายดีเหมือนเดิมขายมดตลอดมันก็ปอ
ปอ
โอ้ ปอเลยนะ ตามยุคนี้ก็ยังมีอยู่กินเมี่ยงกันที่น่ากินเมี่ยงก็จะ
บ่เจ้า
เดี๋ยวเขาต้องจิ้มนะ
แต่ซานะเราไปซาใบเมี่ยง
แกกี้จัดไปละปอ แกกี้จัดเมนูไปละยำใบเมี่ยงแย่ไปเรียบร้อยแล้วอยู่ในตองนี่ละ
ท่านขายย่างเฮือนอ่ะ
อยู่กับป้าพัดเขาอย่า
โอ้
จะไปแยะแต่ป้าพัดเขาไปเก็บมาละ ข้างมาดูกันนึ่งเนาะ โอ้ งามงามงาม สุดยอดกับไปที่ นึ่งทีละเยอะๆเลย
ไหน้อยมันนึ่งมันได้นึ่งเกลือ
เป็นร้อยอันบอกกันนี่ปอ
ร้อยป่ายอ่ะ
ร้อยปลายมัด
กำแล้วนะ
โว้เข้าท่าเฮ้ยแล้วนึ่งกี่นาทีเจ้า
ประมาณ2 ชั่วโมง
2 ชั่วโมง
ชั่วโมงเกินถึง2 ชั่วโมง
เกินแต่เฮามาเฮาก็ได้เห็นแอนตี้นึ่งเซตแล้วเนาะจิ้มได้เนาะ
ได้เลย
เดี๋ยวให้ไปทีบจิ้มเนอะไปทีบ
มันฝาดเลย
ปาดนี่ปาดหน่อยอ๋อมันต้องดองไว้กี่เดือนจ้ะแม่
สักครึ่งเดือนมันก็ส้ม
ดองเซ็ตก็เอาไปขายแม่นก็เจ้า
อันนี้ไม่ได้ดองเจ้าทุกไว้แล้วก็
เพราะมันเขาเอากำทีเยอะๆเลยกัน
มัน เจ้า
เจ้า
นี่ไม่
เปิดเอาไปดองคนเดียวอ่ะ
ได้ดอง
เออ
อ๋อส่งแบบนี้เลย
เดี๋ยว
ก็
ได้กำปันสองปันเขาก็ไปอ่ะ
โอ้2,000 มัดนะ
ของปันกลับมาเนี่ย
เปิดก็เอาไปดองกันเอง
เจ้า
โอ้อันตานขายเนาะแม่เนาะมาละมาละมาละ
มันลูกก้ามันนักโฮหมอพอส่ง คนซื้อมันหลายคน
สุดยอดแตะแตะ นึ่งทีเดียวได้เยอะเลย ประหยัดแรงเลยเนาะ
อืม นี่มันปุ๋ยกันนะนี่นะกับเมี่ยงเขาบอดีมันรู้
มันรุด ใส่พูนๆนี้เลยแล้วปล่อยอย่างปิดเจ้าไต่
อืม
โอ้โห วิถีชีวิตดั้งเดิมเนาะปอเนาะยังมีให้เห็นอยู่นะ นี่รุ่นอุ้ยก็ทำอ่ะ
โอ้หาย ห่างหายไปจากเมินน่ะ
แม่น เราได้มาถ่ายทอดให้พอแล้วเจ้านี่ เมี่ยง
ถ้าบะหมี่โควิดไปได้หันนะ
<laughs>
เมากับลูกก้าแขก
เจ้า อ๋อปอเป็นคนขับรถ
เจ้า
นักท่องเที่ยวไปเที่ยว
เออ
เล่นรถตามหมู่ดอยเนาะ
ส่ง เล่นสลิงเนี่ย
สลิงตัวปะโท ก็เตืออาชีพหลักคือตั้นทันเนาะปอเนาะ
ครับ ประมาณ6 ปี
โอ
6
้
ที่ผ่านมานะ
โควิดนี่รุงรังเนาะปอเนาะ
ลุงลังอ่ะ
ทำให้คนแบบมาอยู่บ้านกันเยอะเหมือนกันนะ เรื่องเขาก็มาอยู่บ้านกับโควิดเนี่ย
อยู่บ้านได้พอตกงานตัวเนี่ยกัน
เจ้าสู้ๆป่ะ
ดูอ่ะ
สู้เหมือนกันนะเอี้ยงเขาอะ
อืม
อ๋อคุณ
คนแบบ คนย่างมาเมินแล้วก็จะเป็นต้องปิ๊กมาเก็บพอมันหมูจะไปหาได้ได้ได้
เจ้าแม่นละ ก็ยังมาลืมเนาะ
อืม
กลับมาทำเมี่ยงนะคะนี่ ใส่ล้นๆแบบนี้เลย <laughs> ลูกสาวทำเป็นก็น้องอย่างเจ้า
นิวเจ้า
น้องนิวเนาะ <laughs> เรียบร้อย
แน่เรียบร้อย
เตรียมเตาเลยเนาะปะเนาะ
เดี๋ยวนี้ต้องรอหน้ามันเดือด
อืมยังรอให้มันเดือด
น้ำใส่ตรงไหนปอ
ในเมื่อที่มีฝาเป็นหู
ต้องเปิดฝาเหรอ
เปิดฝาให้ดูหน่อยน้องนิว โอ้โอ้ โบราณเดือนละปอ
<laughs>
แบบโบราณเลยปะโถตื่นเต้น มันเคยหันแต่นะปอเต่าอย่าโอ้ โอ้
เดี๋ยวนี้มันเขามันมีเหมือนหน้าเขาก็เลยใจหายน้อยๆนะหายซึ้งเนี่ยหายซึ้งอ่ะ
แต่บ้านปอทำเยอะหายใหญ่เลย
พอมันหนึ่งอันมันกันอ่ะ
จะ เดี๋ยวน้ำเดือดละเดี๋ยวเขาจะเอาวางเนาะ ขอบคุณค่ะปอ
หมกขาง
อ๋อ DIY จากคุณพ่อเลยนะ
หมกขาง
เต่านี่ใจมาหลายสิบปีแล้วเนาะ
โอ้ย หลายเดี๋ยวก่อน
เจ้า
เดี๋ยวหน้าเขาใส่ให้มันก่อน
ฟัง น้ำใส่เพิ่มฟังนี้แม่ก็มัดไปเรื่อยๆนะเจ้า
เจ้า
แผนกมัด <laughs> ต้องเก่งนะมัดเนี่ย ต้องแน่น กำตัวได้ค่ะแม่โล
อันนี้ ครึ่งโลอะเจ้าทำ13 บาท
13 บาทราคาลงว่าราคาขึ้นจ้าช่วงนี้
ก็มันอยู่ตัวเนี่ยเจ้า
โอ้โอเคเนาะ
มันไปอยู่เดีย
อืม
ไปอยู่ใต้13 บาทเนี่ยเจ้า
ถึงพันมัดก็ พันมัดก็หมื่นโอ้โห
ถึง ถึง
<laughs> พันมัดนี่ใช้เวลาหมื่นก็เจ้า
บ่เมินเจ้าถ้ามันคน
ประมาณ 10 วัน 5วันประมาณ 5 วัน
ฮั่น 10 วันก็ได้เป็นหมื่นแล้วนะแม่
มันต้องก็จ้างเขาตัวเนี้ยเจ้าจ้างเขาเก็บ
เจ้า โอ้ หลายคนเนาะ
เจ้าโลละ16 บาทนะเจ้า
โอ้
โลเมี่ยงเมี่ยงดิบอย่างเงี้ยเจ้า
เจ้าเมี่ยงดิบโลละ16 บาท
เจ้า
<laughs> แม่เป็นนางเอกนะสาวๆมัดเป็นก็ <laughs> ต้องแน่นแน่น
เจ้า
นี่ ต้องดูแม่มัด
เจ้า
เขาบ่มอยู่ในนะ
โอ้
เจ้าบ่มอยู่ใน
ตีมัดนี่มันใจตอกเนาะแม่อย่างน่ะ
ตอกนะเจ้า
ตอก แต่ทำยาวทำหนาหน่อย
เจ้าอันนี้นี่คือตอกเก็บอันนี้คือตอกมัดเมี่ยงเนี่ยเจ้าตอกฮัดเนี่ยเจ้ามันต้องแจ้สองอย่างเลย
โอ้ โอ้วิถีดั้งเดิมเลยนะ
เจ้า
นึ่งเสร็จเป็นแบบนี้นะเจ้าแล้วก็มาทำใหม่ให้มันสวยๆเนาะ ใจตอกอันใหญ่นี่มัดเลย
เจ้า
กำละ13 บาทปะโทราคาดีนะเนี่ย
มัด
เออมัดละ13 บาท
มัดละ 13 บาท
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวรอดูปอยกนี่ขึ้น มา
นะ
ช่วยปอยก
ไปไหวแป้แป้
มาแล้วเดือดแล้
แป้แป้
ว ปอโท โบราณสุดๆแม่ตื้อกันกาสองคน
เจ้า
อุปกรณ์มีอะไรบ้างแม่ไผ่
เจ้า แล้วก็เอามาทำแบบนี้
ทำแบบอีเลย อันเหรอจะพระเอกกับนางเอกขอโทษพี่เบียร์ถ่ายรูปตรงนี้เดี๋ยวแคบเอาว้าว
หนักอยู่เนอะหนักอยู่เนอะหนักอยู่เนอะ
นักขนาดเลย
อ่าโอเค
อ๋อมีอุปกรณ์ช่วย
เจ้า
นึ่งประมาณ
2 ชั่วโมง
2 ชั่วโมง
สุกแล้วก็จะเป็นอย่างนี้
เจ้า
เดี๋ยวเอาอะไรมาปิดก่อน
ก็อย่ามาปิดเนาะ โอ้เป็นบุญตาขนาดนี้ แบบโบราณนี่นะหาดูยาก
จอนี่มันจะเป็นตอนแรงๆถ้ามันเหมือนหน้าไปเป็นรอบแรงต่ำๆมั้ง
ดิเขาโจกดีขนาดเลยเอามาตอนแล้วเอาหั่นนะปอเนาะ
ตอน ถ้าเขานึ่งแรงเนี่ยตัวมันแบบตัน เนี่ย
เอานี่คุมเลยเนาะปอเนาะ คุมแล้วก็มัด
คือไอมันอบอยู่ในนะ
ใจเจือกมากถำลอม วันหนึ่งนี่ได้หลายร้อยมัดเนาะปอเนาะ
200-300 มัดไปไหนได้เนี่ย
ปอทุก มัดละ13 บาทอันแหละ <laughs> แต่ต้องไปจ่ายลูกจ้างแหมเนาะ
อ่า
คนเก็บแหมเนาะ โอ้อยู่บ้านเฮาสบายประหยัดเจ้า มาเสี่ยงนักเลย เรียบร้อยเจ้า
รอมันสุกอย่างเดียว
รอมันสุกอย่างเดียว แม่ก็มัดไปเรื่อยๆ พนักงานมัดมีคนเดียวนะปะเนาะ
อืมมันเอาหมอไปเก็บอยู่
<laughs> อ๋อ
ช่วยกันสองคนนะ
พูดตึกก็เจอกันเนาะ
วันนี้มัน
เดี๋ยวแอบไปส่องหลังบ้านหน่อยเห็นมีแบบธรรมชาติข้างหลังบ้าน น้องนิ้วป้าปีไปแอวหลังบ้านห้องครัวหน่อย
น้องนิ้วก็
<laughs> ธรรมชาติหลังบ้านสวยขนาดติดดอยเลยเนี่ย นี่ห้องครัวหลังบ้านน้องนิว มันก็ทำอาหารตรงนี้นะเจ้า
อันนี้อยากกินแน่ปุ่นจะอันนี้ล้างถ้วยแล้วก็
ดังไฟค่ะ
ดังไฟเนาะ ดู อันนี้เป็นดอยเลยกันหลังบ้านน้องนิวมีอย่างพองปลูกอย่างพอง เนี่ยเตาโบราณนี่ก็มีนี่
ค่ะ
ป้าพี่ไปดูหลังบ้าน
อันนี้มัน
ใจทำอย่างเจ้า
อันนี้ก็นึ่งเมี่ยงเหมือนกันนะเจ้า
หา
แต่มันเก่าแล้ว
มาได้ใจแล้วเนาะแต่โบราณมากสำหรับปี
เจ้า
ใจดินทำเนาะน้องเนาะ
อืม ค่ะ
โอ้นี่ก่อนหายนึ่งนะเนี่ยน้องนี่ป้าพี่ไปดู น้องนิว หายนึ่งเมี่ยงอันน้อยเนาะ
ค่ะ
แล้วก็มียอดพักอันนั้นกะ มะละหวานก็
ไหนเจ้า
เนี่ย
แม่นละแม่นละ
ซายองเต้มันก็ปอ
ใช่ใช่
ปลูกพักหลังบ้านเต็มปอนี่ขึ้นไปสวนปอกอะ เจ๊กะ
เออไปใกล้เหรอ
เป็นป่า
สวนกาแฟนะ
สวนกาแฟ
ดูอะไร
กาแฟ
เนี่ยก็
มันก็ ไปขอบคุณเจ้าน้องนิวค่ะ
เป็นผาน่ะ
ในแม่ดอยภูลังกา
ว่าหมอกมันที่มันลับๆน่ะ
อ๋อติม
น่ะดอยลังกา
ซ้ายมือเนาะแม่เนาะ
โอ้นั่นหัวมือน่ะ
ขวามือที่เปียงๆกันแพ่นะ
เออนั่นน่ะ
โอ้ดอยภูลังกาค่ะอยู่ฝั่งขวามือ
น่ะ น่ะภูลังกานั่นน่ะ
โอ้ที่สูงสุดนี่ดอยจี้จ้องเนาะ
จีจองหาเบอร์
เจ้า บ้านแม่นี่คือเห็นหมดเลย เห็นมุมตรงนี้งามขนาดเจ้า ลมก็เย็นขนาด หน้าห้องนี่ตึงมาห้องนะอุ้ยเนาะ
อ๋อ
นึ่งมันนึ่งมัน
นึ่งมันนะครับ
นึ่งมันนึ่งมัน
สู้กันนี่นี่นึ่ง
ช่วงตอนรอเมี่ยงนะครับนะเมื่อกี้ครูเองก็ถ่ายทอดให้รับชมละครับ
ค่ะ แหมกี่นาทีแหมแม่ชั่วโมง
ประมาณเกินชั่วโมง
ฮั่น
ประมาณเกินชั่วโมงไปก็ได้
อ่ะ
เดี๋ยวมันรอดเหนืออยากใกล้เลย
ครับได้ครับผมชอบเตาจริงๆครับคลาสสิกมาก
ห่อนอ่ะ ใช่
โบราณโบราณ สืบทอดกันมาช้านานครับอ๋อใส่แบบนี้เลยพ่อ
วางตรงนี้แหละ
ใส่กับเมี่ยงเลยนะเดี๋ยวเรามากินมันนึ่งด้วยกัน
โอ้โหได้กินเมี่ยงไปด้วย
ครับเดี๋ยวชิมเมี่ยงแล้วก็กินมันนะครับ
<laughs> แน่นอน แน่นอน
มันนึ่ง
ได้กินเมี่ยงแน่นอนพี่เวียว่ะ
ครับ
แน่นอน
รออีกประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วกันเนาะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ครับ
ลมมีก่อน
เย็นขนาดคิวลมอีก
โอ้ถ้าหน้าหนาวนี่โอ้นั่นเดี๋ยวเข้าดวงเข้าตัวมันเยอะหนาวกันนะครับ
หน้าหนาวถามพี่หนาแต่พี่หนาไปนอน พี่หนาเขานอนในเต็นท์นั่น
แอบบุกหลังบ้านป่อนะเจ้า นี่มันเก็บเมี่ยงไว้อีกเลย เตรียมขายป๊อดโถ สวยงามเรียงสวยงามมาก หลายทางเลย2 ชั่วโมงเนาะแม่น้องประมาณนั้น
ครับมีคนก็มาส่งเมี่ยงนะ
เจ้าประมาณนั้น
มันของเราจะสุกหรือเปล่า
ครับ ลุ้นกันอีกทีนะ
มีมันท่านถุง
เราเอามันมากินกับเมี่ยงนะ
<laughs> หนึ่ง
สาบเมี่ยงเนาะ
หนึ่งโซนกัน
ครับ
มันเกี่ยวนึ่งก็เมี่ยงนะสาบ
นี่ก็เป็น วิธีการ นึ่งเมี่ยงแบบโบราณโบราณนะสืบทอดรุ่นสู่รุ่น
เจ้า
พูดนี้
ครับ
อุปกรณ์มาแล้ว
ครับ มาละคุณแม่จะยกเมี่ยงละ
มาจะปวดให้
จะชอบ
ครับ โอ
แล้วนกไปไหน
้ แบบนี้เลยนะครับ
ไปส่งตุ๊เจ้า
เออ
ก็ไม่ปืนออก
ชอบไปไหน
พูดอันเนี้ยไม่อ่ะหลุมหะฮ้อน
เจ้าอย่างนั้น
ห่อนวะ
มัน
<laughs>
ฮ้อน
ร้อน
มันฮ้อนนะฮั่น
อ้อน
นานร้อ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 น
ฮั่นฮั่น
เนี่ยไม่เนี่ย
ครับ
ไม่เนี่ย
โอ้โห
โอ้โหปลดแล้ว อันนี้คือ
โอ้สุก
ซุปพอดี
สุกแล้วครับมันแล้วก็สุกโอไอขึ้นหน้าเลนละครับ
ไอขึ้นหน้าไอขึ้นหน้าน่าช่วยกันช่วยกัน
อ่ะ
เนี่ยครับ
หนักนะครับ
เออเนอะนะ
อ่ะ
อ๋อแบกไหลไปเลยนะ
ว่ามันย่ำไม่อันหนึ่งละ
ลองนะครับเบาๆครับ
หนึ่งสองสาม
ไปแล้วโอ้โห
โอ
ไปแล้วครับ
้แม่แข็งแรง
แข็งแรงมาก
ไปเห็นไปเห็น
โอเค
โอ้โห
โอ้ยช่วยหามนะ
คุณ
ปลดแล้วนะครับ
ทองยังไงนะแม่
เอาไม่พอคนเดียว
ครับ
อ๋อท้องได้สบายเนาะ
โอ้
เจ้า
นี่ครับหน้าตาเมี่ยงนะครับนะเราก็เห็นวิธีการเก็บ
ละ ละ
วิธีการนึ่งนะ
เออเนอะไอ
มัดนะ
อ้าวถอยนะครับ
ครับ
ถอยถอย
ถอยก่อนถอยก่อน
ไปก่อน ไปก่อนเนอะบุบเลย
ไปแล้วครับ
อืม
ไปแล้วโอ้โห
โอ้โหแม่
ช่วยกันช่วยกันลากได้น่ะ
ครับ ลองนะครับหนักนะครับ
ฮะ
โอ้โห
ครับวิถีบ้านๆนะครับ
เออ
หอมๆเลย
น่ะน้องเขาแข็งแรงก่อนน่ะ
นี่คือเสร็จเรียบร้อยแล้ว
บ่แข็งแรงบ่ ได้กินนะ
เจ้า
โอ้โห
บนดอยนะ
เดี๋ยวก็มัดอีกรอบนึง
ครับ
แล้วก็แม่ก็เลี้ยงไว้สวยงามเตรียมขาย
เตรียมขายเนาะครับ
ขอบคุณค่ะแม่
มันในนี่นะครับ
คร
เขาไปัยัดตุ่นเจ้าติดถังไว้ในแก่น
บ
กินมันก่อนเนาะ มันนึ่งจิ้มมัน
ครับอ่ะแม่อุ้ยเอาไปแบ่งกันนะครับ
มันนึ่งมันนึ่ง
เออป้าอุ้ยตัวกับแม่
ครับแบ่งกัน
อุ้ยสีงามขนาด
สีสวยเนาะอันนี้คืออุดหนุนที่ไหนมาครับเนี่ย
ทุกดี
รถ
รถร้านค้านะ
ผู้สนไฟแต่ละมันเคยนี่
โอ้สาวๆมาชิมด้วยกันนะครับมา
แม่อุ้ยสุกล่ะ
ไฟอย่างอ่ะ
สาวงามมาแล้วครับโอ้โห
แปลง
มันสูดีจ้ะ
ครับ
ฮะ
ละมันไปสูดี
อ๋อ
นี่รอสุกแล้วเนี่ย
สุกแล้วนะครับเนี่ย
นี่อันนี้หนุ่ม
ครับ
จอนมาก็ได้เหรอ
มาเลยสาวๆมากินด้วยกันนะ
เอาจอนมาจ้ะ
เจ้ามันห่อนนี่หนุ่มละ
ครับ
หนึ่ง
มาแล้วครับ
สาเมียงหน่อยนะจ๊ะ
<laughs>
ลากไปไหนมานะ
มันจะได้กลิ่นเมี่ยงนิดๆหน่อยๆนะครับ
ชาได้กลิ่นชา
ได้กลิ่นชาชากับเมี่ยงนี่อันเดียวกันนะ
ค่ะแต่อาจจะเป็นสายพันธุ์ชาสามชาอะไรต่างๆไงค่ะ
ใช่ไหม ครับ
อืม หวาน
หวานไหม
อืม ลำ โอ้โห
โอ้โหชิมมันนะครับน้องนิว
หวานขนาดเอาเลย
กินเลยเจ้า
<laughs> กินเจือแล้วเนาะ
แม่นเจ้า
นุ่มๆเลยอันนี้สุก
โอ้ โหร้อนๆเลยฮะ
เปลือกมันแค่กินเปลือกเลยอะ <laughs> ห่อนอยู่เนาะหวาน ลำขนาดแม่
นุ่ม หอมหวานครับ ยังไม่ได้ชิมเมี่ยงนะเมนูพระเอก
เมี่ยงบะหมี่อะเมี่ยงที่มาร์คเซตแม่ว่าขายหมดเรื่องแล้วอะเนาะ
อ๋อขายหมดแล้วจะไปหมักต่ออีกใช่ไหมเนี่ย
อันนี้ไม่ต้องหมักเขามารับแบบนี้ไปเลยเขาไปหมักกันเอง
อ๋อรับแบบนี้ไปเลยอ๋อครับแต่เราได้เห็นวิธีการทำแล้ว
สบายเลย เจ้า
ก็เลยมากินมันแทนนะครับ โอ้โหได้เห็นวิถีชีวิตชาวบ้านนะ
จ้า
หลังจากที่ไปบุกแนวชนเผ่ามานานต่อไปเป็นวิถีคนเมืองบ้านเรานะ
คนเมืองบ้านเราเนาะ
วิถีล้านนานะครับ ขอขอบคุณน้องทีน่าเนาะน้อง
คนบะเกาบะแก ขอบคุณเจ้า
นิวนะเจ้าของบ้านนะคุณพ่อคุณแม่เก่งมากเลย
ขอบคุณแม่เจ้านึ่งต่อเลยกะแม่
ครับ เรื่องต่อแล้วครับ
โอ้ อ๋อ
บอกมาของใส่น้ำ
เมี่ยงสร้างรายได้เนาะ
ค่ะกำละ
เมี่ยงนี่คือใบชาครับแม่
ชาเนี่ยชาเมี่ยง
ชาอาสามก่อชาเมี่ยง
ชาเมี่ยงเลยกะอ๋อ
คือชาเมี่ยง
จ้ะ
ครับ
พี่เบียร์ต้องไปศึกษาชานะว่ามีกี่ชันิด
คร บ ได้เลย
นี่ชาใบเมี่ยงเนาะ
ครับ
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวอนาคตน้องทีน่าและน้องนิวอาจจะอยู่ในช่อง beerทริปเรื่อยๆนะครับนะ
จ้ะ
พอจะเริ่มมีนางเอก generation ใหม่เกิดขึ้นเรื่อยๆนะ
ใช
คร่ับ โอ้ไอ้หนู
มาละ
<laughs> ครับ อันนี้เราล่อมาที่บ้านปางในนะครับ
ปาปานโซนตังในเจ้า
โซนข้างในนะ
วัดอยู่ตรงนี้นะสวยดีเนาะ
โอ้วัดสวยน่ะถ่ายนิดนึง
ไหนๆก็มาพี่เบียร์นี่กาแฟเหรอเนาะเอาได้กาแฟงามต้า
ไร่กาแฟ
ปิดกันเนาะ
นัทธิวานะครับ โอ้สวยนะเนี่ยครับ
ว้า ว สวยจังเลยเห็นวิวตัว ปิด
ปิดนะครับยุคโควิดนะ เหลือแต่วิถีชาวบ้านที่ยัง พอถ่ายทำให้ดูได้นะครับแต่สถานที่ท่องเที่ยวก็ปิดไปตามๆกันนะครับ ก็พากันมาสำรวจหมู่บ้านนะครับ
วิวข้างหลังบ้านก็จะเป็นภูเขานะพี่เบียร์นี่ เหมือนน้ำโก้งอะวิวหลังบ้านเป็นภูเขาอะ
ครับ
สูดปุ่นเป็นอย่างน่องวิว
สุดปุ่นเป็นสกายไลน์เจ้า
หา
อ๋อสกายไลน์ที่ ปิดไปก่อนนะครับนะ
ไปแล้วนี่ร้านขายของช้ำ
ครับ
มันมีแต่กับรถกาบนป่ะเนาะ
เดี๋ยวกลับรถตรงนี้
สกายไลน์นี่
โอ้ เป็นธุรกิจใหญ่เลยนะให้เบียร์สมัยก่อนเนี่ย
ครับตอนนี้ก็
สกายไลน์เนี่ย
<laughs> โควิดลงปุ๊บจบข่าวเลยนะครับ
ชบซบซาว ปิดตั้งแต่รอบแรกอะคือดู
ครับ
มันมีรายได้ขนาดนี้เนาะ
สกายไลน์โอ้กลับรถตรงนี้เลยกันเนาะ
เจ้า
ไปส่งที่หน้ากลับก่อน
นั่นไง